อยากทำเหรอ
อืม แต่ไม่มีเวลาแล้วใช่ปะ
ก็ยังพอมีอยู่นะ
จริงนะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยววาดเสร็จแล้วเรียกพี่ด้วยนะ
มึงจะว่าอะไร
มาทะเลอ่ะก็ต้องวาดรูปทะเลดิมึงแต่ไม่ต้องห่วงนะแป๊บเดียวเสร็จ พี่ครับเสร็จแล้วครับผม
ค่ะเดี๋ยวพี่ไปเป่าให้นะ
รู้ป่ะตัวเมื่อกี้กูทำให้มึงนะเว้ย
ทำไมถึงให้กู
ก็ของที่ระลึกมั้ง แล้วอีกอย่างนะ ชื่อเหมือนมึงเลย คลื่น
พี่ครับ ขออีกชุดหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ อืม อันเนี้ยของมึง ส่วนอันนี้มึงวาดให้กูใช่ไหม
อืม
มึงกล้าใส่หรือปะ
ถ้ามึงใส่กูใส่
งั้นกูใส่
เอาดิ
จริงเหรอเดี๋ยวลองชิมแป๊บ
ทำไมมันแกะยากจังวะ
ปูนิ่มมาแล้วจ้า ของโปรดของดาวเหนือแม่จำได้
ขอบคุณมากนะครับคุณน้าเดี๋ยวเหนือจะกินให้เรียบเลย
ถ้าไม่พอนะเดี๋ยวแม่ทำให้อีก <laughs> ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกพี่ๆเขาได้เลยนะ เดี๋ยวแม่ขอตัวก่อน
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
จ้า เอาเลยลูกไม่พอบอกนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
อาหารน่าทานมากค่ะ น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
มึงดูสนิทกับแม่คลื่นมันจังเลย
เอ้าสนิทดิวะ เคยเจอแม่คลื่นครั้งหนึ่งอะตอนไปกินข้าวที่บ้านคลื่นอะ มึงรู้ปะ ตอนกูเจอแม่มันนะนึกถึงแม่กูเลย
แบ่งได้นะ ไม่ได้ห่วง
นี่ แม่มึงนะแบ่งง่ายอย่างกับก้ามปูนิ่มเลยมึงอะ
มาแล้วมาแล้ว
อร่อยอร่อย ปูนิ่มอร่อยจริงด้วยอ่ะ
ลองดูของโปรดต้องลองสักหน่อยละ
เออ นี่มึงสองคนไปเปลี่ยนเสื้อกันมาตอนไหนวะ ซื้อร้านเดียวกันเหรอ คล้ายกันเลยนะ
เออว่ะเหมือนกันเลย
แดกข้าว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 
ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที ว่าฉันควรทำ